อธิบดีกรมราชทัณฑ์ยืนยันนะครับผมฮาเลม VVIP สำหรับนักโทษชาวจีนอยู่ในห้องผบ.เรือนจำพิเศษกรุงเทพจริงนะครับผม ซึ่งมันก็ไม่ใช่ห้องผบ.โดยตรงนะครับ แต่ว่ามันคือห้องรับรองที่เอาไว้รับแขกของท่านผบ.นะครับ ขนาดห้องนั้นก็ไม่ได้ใหญ่มากนะครับผม แต่ว่าท่านผบ.นั้นก็เอาไว้ให้นักโทษชาวจีนไว้ทำกิจกรรมอย่างว่านะครับผม เรื่องราวนี้ได้รับการเปิดเผยจากอธิบดีกรมราชทัณฑ์นะครับ ท่านได้มีการชี้แจงต่อนักข่าวนะครับ ท่านก็ได้บอกนะครับว่าท่านทราบเรื่องราวนี้ตั้งแต่ช่วงต้นเดือนพฤศจิกายนแล้ว และท่านก็ได้ให้ทีมงานของท่านนั้นเก็บรวบรวมข้อมูลนะครับผม จนหาข้อมูลและหลักฐานได้ จึงมีการบุกจับเมื่อวันอาทิตย์ที่ 16 พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับผม ช่วงเวลาเที่ยง 11 โมงนี่แหละครับผม ก็มีการบุกเข้าไปนะครับ เข้าไปห้องดังกล่าว ก็ พบนะครับ หญิงสาวชาวจีนอยู่ในห้องกับนักโทษชาวจีนนะครับผม เมื่อมีการสอบสวนสอบปากคำหญิงสาวชาวจีนก็ปฏิเสธนะครับว่าเธอไม่ได้มาขายบริการนะครับผม แต่ว่าเมื่อค้นดูในกระเป๋าแล้ว ก็พบถุงยางอนามัย แล้วก็พบกางเกงในนะครับผม และที่สำคัญคือเมื่อได้มีการถามญาติคนอื่นๆ ว่ารู้จักผู้หญิงคนนี้ไหมว่าทำไมถึงมาอยู่ห้องกับผู้ชายคนนี้ได้นะครับผม ทางญาตินั้นก็บอกว่าไม่ได้รู้จักเลยครับผม เบื้องต้นจากการสอบสวนนะครับ ทราบว่ามีเจ้าที่ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ประมาณ 20 คนนะครับผม ซึ่งพฤติการนั้นก็คือ จะพากลุ่มผู้หญิง ที่คาดว่ามาค้าบริการเนี่ย มาในช่วงวันอาทิตย์ เพราะว่าวันอาทิตย์นั้นเป็นวัน งดเยี่ยมญาตินะครับผมและเป็นวันที่ทางเจ้าที่กรมราชทัณฑ์นั้นอยู่กันน้อยนะครับ ก็จะพาขึ้นมาที่ห้อง VVIP เลยนะครับผม